สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวอนิเมะในซีซั่น Spring สองพันยี่สิบ กันนะครับอ่ากับเรื่อง Princess Connect Re:Dive กับ Shachou Battle นะครับอ่ามาเริ่มกันที่เรื่อง Princess Connect Re:Dive ก่อนก่อนนะครับอ่า เกมน่ะดังอยู่ครับ แต่ผมไม่เคยเล่นนะ โดยรวมผมดูแล้วชอบนะ โอเคกว่าที่คิดไว้ ดูตอนแรกให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นเกมเลยครับ ด้วยที่ได้บริษัท เขาทำเกมมาเลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างดูเหมือนในเกมเลย และดีมากด้วย การดำเนินเรื่องดูได้เรื่อย ๆ ครับเพลินไป ตัวละครน่ารัก เนื้อเรื่องช่วงที่เข้มข้นผมก็ชอบนะ และสี่ตัวละครหลักก็เอาแบบมาจากโคโนซึบะที่แบบแนบเนียนมาก จะบอกว่าเป็นโทริโกะฉบับน่ารักก็ใช่ หาอาหารอันโอชะ และกินอย่างอร่อย โดยรวมดูแล้วมีความสุขภาพสวยไม่มีงานเผาเปโกลินน่ารักครับ อ่ะก็ Princess Connect Re:Dive รีวิวสั้นๆ มีเพียงเท่านี้นะครับ แปด เต็ม สิบ ครับ ต่อไปนะครับมาที่เรื่อง Shachou Battle นะครับ อ่า อ่า ก็เป็นเอามาจากเกมเหมือนกันนั่นแหละนะครับ อ่า ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะ แต่ถ้ามองในด้านเนื้อหานี่คือจืดมาก แต่ดูเพลินๆดูได้เรื่อยๆ ถ้าเบื่อเรื่องนี้ก็ช่วยฆ่าเวลาได้ครับ ในด้านตัวละครผมติดกับ ซี ทู ซี อีกแล้วนะ ออกแบบมาน่ารัก ถ้าผมบอกว่าดูเพราะตัวละครน่ารักก็คงจะใช่ครับ เป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นที่ดูง่ายๆ ถึงแม้มันจะจืดแต่ก็ไม่ได้แย่มากครับ อ่ะก็เรื่อง Shachou Battle นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่คนน่าจะดูน้อยแหละ เพราะว่าไม่ได้มีกระสุงกระแสอะไรมาก แล้วก็เอามาจากเกมอีกเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งถ้าถ้าบอกว่าผมชอบตรงส่วนไหน ผมชอบตรงส่วนการออกแบบตัวละครนั่นแหละ ที่ได้ ซี ทู ซี มาทำมา เพราะว่า ซี ทู ซี เนี่ยตั้งแต่ฮิโตมิโปจิเนี่ย คือบอกผมติดใจกับเรื่องฮิโตมิโปจิมากว่า ซี ทู ซี ทำดีมากเลยครับ แล้วมามาเรื่องเนี้ย Shachou Battle เนี่ย ซี ทู ซี ทำอ่ะ ก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเหมือนกัน คือแบบว่าออกแบบตัวละครมาได้น่ารักมากเลยนะครับ อ่า แล้วถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องหรือเนื้อหามันจะแบบว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว้าวอะไรมาก แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าโอ้ drop ไปนะครับ มันก็มีจุดที่แบบทำให้เราดูเพลินๆได้อยู่นะ เป็นอนิเมะที่แบบว่าดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะ ถ้าว่างเบื่อๆดูเรื่องอื่นหมดแล้วว่าผมคิดว่า Shachou Battle เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมแนะนำนะครับ อ่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวอนิเมะในวันนี้นะครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
クトルのどだって。
空欄に書き込む答えは何？